การขายคือการแลกเปลี่ยนระหว่างสินค้ากับสิ่งของที่มีค่าเท่าเทียมกัน ซึ่งเราจะใช้ตัวกลางในการแลกเปลี่ยนนั่นก็คือเงิน ตามภาพจะเห็นว่า ยิ่งลูกค้ามาเจอกันกับฝั่งคนขายมากที่สุด ก็จะเกิดการแลกเปลี่ยนหรือการซื้อขายกันเกิดขึ้นที่ร้าน ยิ่งมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันเกิดขึ้นมากเท่าไหร่ ผลกำไรก็จะเกิดขึ้นมากเท่านั้น ดังนั้นทางกลุ่มลูกค้าเราจึงทำทุกวิถีทาง ทุกหัวข้อ เพื่อให้มีลูกค้ามากขึ้น และให้มีลูกค้าเข้ามาซื้อยา หรือซื้อของภายในร้านของเรา ในฝั่งคนขายก็ต้องจัดเตรียมผลิตภัณฑ์ จัดวางผลิตภัณฑ์